นั่นเดี๋ยวมันก็ทิ่มจมูกเอายังจะมายืนยิ้มแฉ่งอีกโอ้โหจริงๆเลย ฮะทำไมเป็นงี้ เนี่ยดูมันมาเดินดมดมวนเวียนสนใจป้าก็สนใจสนใจแม่ก็อยากรู้อยากเห็นโอ้ยพาเพลิน ดูนะคะทุกคน เอากระบองเพชรมาตากแดดอีหมาตัวนี้ก็เดินวนเวียนวนไปให้แบบหนามมันเกี่ยวเล่นกันแหละ เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวมันเข้ามาอีกเดี๋ยวดูนะดูนะ เอากระบองเพชรมาตากแดดนะไม่ได้เอาหมามาตากแดดโอ้โห มานั่งเสนอข้างๆ เห็นไหมคะอยากมีส่วนร่วมตลอดเดินไปเดินมาวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยให้หนามมันเกี่ยวด้างเอาอะ โอ้ยเนาะ